เอาไปไว้ถ้าแม่นสิเหยียบหักของเจ้าหมดเด้นั่นเร็วๆโอ้ยลูกชายเจ้าดื้อแท้ดึงออกให้พ่อใหญ่พริกเอาออกให้เร็วๆอู้อู้อู้เอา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 โอ้เขาส้มสวนส้มปลาส้มสวนครับส้มสวน <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมาเบิ่งตัวป่วนค่ะมาเบิ่งตัวป่วนผุนเพิ่นป่วนอีหยังกับพ่อใหญ่พริกพุ่นโอ้โหเออเออพุ่นโอ้ยสิมั่งมั่งหัวมั่งหัวพ่อใหญ่พริกบ่มั่งหัวพ่อใหญ่พริกพูดอ่ะปาฮาดยกใหม่เก่งแท้เม้งคือเก่งแท้ครับผมฮะโอ้ยปาดโถคือเก่งแท้พ่อใหญ่พริกเอาออกถ้าแม่ไม้ไผ่นั่นเอาไปไว้ถ้าแม่นสิเหยียบหักของเจ้าหมดเด้นั่นเร็วๆโอ้ยลูกชายเจ้าดื้อแท้โอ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 ้เอาลองเบิ่งดึงอีกเบิ่งดึงออกได้บ่ดึงออกให้พ่อใหญ่พริกเอาออกให้เร็วๆอู้อู้อู้เออเออเออคือคักแท้นอปาดมั่งหัวมั่งห้าวไปหมดเลยเนาะโอ้ยเออเออนั่นเห็นบ่ถึกตัวเจ้าของเหรอดึงออกดึงออกเอาเอาคุณตาก็สิดึงออกซอยกันเด้นั่นดึงออกซอยกันแน่ครับผมอีพ่อดึงออกซอยผมแน่ครับเอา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 เบ้ยเนาะคือเก่งแท้คือเก่งแต่เท้าหุ่นหุ่นอีกอันนึงอีกคนว่านี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นึงอีพ่อเอาออกเออนั่นเอาเออหยาดกันแล้ววันนี้เอานั่น <laughs> เอาบ่ถึงครับผมเอาบ่ถึงโอ้ยบุปลาละบาดนี้เครียดให้พ่อใหญ่พริกแล้วบาดนี้เขาบุปลาแล้วบาดนี้ออกมาออกมาเร็ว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 ยันมิมตอดคามีมิมอยู่หันออกมาโอ้พุ่นเหลือบ่น้อต้นไม้ต้นนี้น้อเหลืออีกบ่น้อ อ่ะซอยอีพ่อก่อนซอยซอยซอยนั่น ซอยเออดึงออกมาบัดนี้ดึงออกมา ดึงออกดึงออกเออดึงออก ซอยกันซอยกัน <laughs> อ่ะซอยกันซอยกัน เออ ซอยบ่ได้ซ้ำ แตงแตงแตงแรง พุ่น มามามาออกมา หันมาเร็วหันมาหันมาหันมาโอ้เขาส้มสวนส้มปลา เอาหยังพ่อใหญ่พริก นัด อาส้มปลาครับส้มปลา ส้มสวนครับส้มสวน <laughs> ก่อนย่างออกมาแล้วครับผม ครับผมออกมาแล้วครับผมเออน่ะ ไปละไปละผมไปละ ปองแปง ปองแปงครับปองแปง ปองแปงครับปองแปง แปงแปงครับแปงแปง โอ้ย แม่ก็กลมบอกลูกก็กลมบอก ใส่บอก แบบเดียวกัน บ่ต้องได้ใส่แบบตัวอื่นเลยแบบเดียวกันเป๊ะเลย มาอีกแล้วให้ผมกินน้ำแน่ แม่ครับให้ผมกินน้ำแน่ แม่ครับให้ผมกินน้ำแน่ โอ้ ปาดขาบล่ำอ่อยเถอะเลยเลย <laughs> โอ้ยท่วงละกับค่าย ค่ายเห็นหยังครับ ฮะ ค่ายออกเห็นหยังครับผม โอ้ลำบักใหญ่ ลำบักใหญ่ครับผมลำบักใหญ่ พุ่น เอาอีกแล้ว ตดทะลุจออีกแล้ว ผมแม่ หันหลังมาแล้วตดใส่พร้อมเนาะ ให้แม่ เอฟ ซี เอาขวด ขวดอัดเอาโลดเด้อ <laughs> เอาขวดมาล่อ ล่ออัดเอาโลด ตดเศร้าแล้วเอาฝาปิดปั๊บโลดเด้อ เออ ปาดพุ่น จิงโอยจิงโอย อ้อยลำบักใหญ่ ลำบักใหญ่ครับลำบักใหญ่ จินโอยครับจินโอย โอ้ แม่ แม่เพิ่น อืมอืม ดีหางแวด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  เอากัดเบิ่ง เออคือเก่งแท้นอ เก่งแท้นอครับผมเก่งแท้นอ เออปอกเอาเองบ่ต้องบ่ต้องให้พ่อใหญ่พริกปอกให้ดอก บอกอีพ่อว่าพ่อพริกมาปอกให้ผมแหน่ครับผม ปอกอ้อยให้ผมแหน่ครับ โอ้ เบิ่งแม่เพิ่น มีโตเจ๊กโตจีนข้างหน้าพร้อม โตหนังสืออิหยังน้อนี่น้อมิ่งฮะ โตอิหยังน้อนี่น้อ เอาเอาลองเบิ่งครับผมลองเบิ่งผม แกะได้บ่อุ้ย เก่งเนาะ เก่งเนาะ <laughs> กรีกฮอดอ้อยได้ เหลาฮอดอ้อยได้พู้น เก่งแท้น้อมือน้อยน้อยนี่ หน้าก็เมาเมา มีฮอดโตหนังสือไปพร้อมจักโตเจ๊กจักโตจีน อ่านบ่ออก <laughs> รูปมงกุฎอีกต่างหาก แป้งแป้ง แป้งแป้งครับรูปมงกุฎพร้อมครับผม แป้งแป้ง เอากินให้อิ่มครับกินให้อิ่ม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กดไลค์กดแชร์ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่ เอฟ ซี คลิปนี้สวัสดีค่ะ